I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ส่งผลถึงลิเวอร์พูลสามสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ฮาแลนด์ สามสิ่งหากฮาแลนด์ลงเรือ เปิดสามสิ่งที่อาจจะส่งผลกระทบมาถึงลิเวอร์พูลถ้าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์มาเสริมทัพในซีซั่นหน้าหลังข่าวช่วงหลังมีแววได้ตัวมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่ามีโอกาสสูงที่จะได้เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้ามาล่าตะข่ายในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ แมนซิตี้ต้องการได้หัวหอกตัวเป้าธรรมชาติมาเสริมทัพในซีซั่นหน้าและฮาแลนด์ก็เป็นตัวเลือกหมายเลขอันดับที่หนึ่งซึ่งถึงขนาดที่ว่าหลายวันก่อนก็มีการเปิดเผยว่าทุกฝ่ายบรรลุข้อตกลงแบบปากเปล่ากันได้แล้ว หากเรือใบได้ดาวยิงในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมาร่วมทีมจริงๆจะส่งผลกระทบกระเทือนหรือสะเทือนมาอย่างมากเลยต่อพรีเมียร์ลีกแน่นอนขณะที่เว็บไซต์ ลิเวอร์พูล ดอท คอม ก็วิเคราะห์ว่าหากมีผลมาถึงคู่แข่งลุ้นแชมป์อย่างหงส์แดงถึงสามเรื่องดังนี้ ประเด็นที่หนึ่งสเตอร์ลิงมีลุ้นกลับแอนฟิลด์ ราฮิมสเตอร์ลิงปีกทีมชาติอังกฤษสลับเป็นตัวจริงตัวสำรองของแมนซิตี้ตลอดช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมานี้โดยซีซั่นก่อนก็เคยมีข่าวออกมาว่าเจ้าตัวอาจจะโดนโละทิ้งมาแล้วหากเรือใบสีฟ้าได้ฮาแลนด์มาร่วมทีมก็คงจะทำให้แนวรุกอย่างสเตอร์ลิงมีโอกาสลงสนามน้อยไปอีกและอาจจะต้องย้ายต้นสังกัดก็เป็นไปได้การกลับไปเล่นกับลิเวอร์พูลก็มีความเป็นไปได้สำหรับสเตอร์ลิงในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีหลังเคยค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์มาแล้วก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นอกจากนั้นอนาคตของโมฮาเหม็ดซาลาห์กับลิเวอร์พูลก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กันหรือเปล่า และหากเกิดคิงโมอำลาหงส์แดงก็ไม่แน่ว่าสเตอร์ลิงอาจจะได้คืนถิ่นเก่าก็เป็นไปได้ สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังถูกให้ยกเป็นเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกเหนือลิเวอร์พูลต่อไป บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศแทบทุกแห่งหนต่างยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาตลอดก่อนเปิดฤดูกาลช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาแน่นอนถ้าแมนซิตี้ได้ตัวฮาแลนด์มาเสริมทัพแล้วแล้วก็รั้นภูเมืองผู้ดีก็จะยกให้เป็นเต็งแชมป์อีกในทันทีแถมราคาคงจะฉีกหนีลิเวอร์พูลไปอีกเยอะเสียด้วย ขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็คงต้องพยายามหานักเตะฝีเท้าดีมาเสริมทัพอีกในช่วงซัมเมอร์รวมทั้งต้องพยายามจับโมซาลาห์ตัดสินใจทุนใหม่ให้ได้ด้วย ยังอยากจะหวังลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป สาม ไลน์อัพเรือน่าจะคาดเดาง่ายขึ้น เชื่อกันว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้จะส่งลงสนามในซีซั่นหน้าคงเดาได้ง่ายขึ้นแน่นอนหากดึงฮาแลนด์มาร่วมล่าตะข่ายในรังเอติฮัดสเตเดียม ในฤดูกาลนี้ที่เรือใบสีฟ้าขาดหน้าธรรมชาติก็มีนักเตะหลายรายที่ถูกดันขึ้นมาเล่นเป็น false nine ทั้งเฟอร์ราน ตอเรส แบร์นาร์โด ซิลวา รอยฮิมสเตอร์ลิง ริยาด มาเรส และฟิลโฟเดนเป็นต้นทำให้คู่ต่อสู้จับทางไม่ค่อยถูกฮาแลนด์เป็นกองหน้าตัวเป้าธรรมชาติอยู่แล้วหากแมนซิตี้ต้องเจอกับลิเวอร์พูลก็คงทำให้เวอร์กิล ฟานไดค์ประกันหลังหงแดงรู้ว่าต้องรับมือกับใคร เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยชื่อสองทีมที่ลิเวอร์พูลไม่อยากเจอในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดีแล้วที่ไม่ได้เจอสองทีมนี้ มีเหตุผลนะครับเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยชื่อสองทีมที่ไม่อยากให้ลิเวอร์พูลประกบเจอกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศเพราะดวลแข่งกันบ่อยมากพอแล้วในแต่ละซีซั่น เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่ารู้สึกโล่งใจที่หงส์แดงไม่ได้จับสลักไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเชลซีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายหลังจากมีการประกบคู่ทั้งรอบก่อนรองชนะเลิศและรอบรองชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลนะครับจะพบกับเบนฟิก้าในรอบแปดทีมสุดท้ายและหากผ่านเข้าไปได้ก็จะเจอผู้ชนะระหว่างบียาร์เรอัลและไบเยิร์นมิวนิกขณะที่อีกสายแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับแอตเลติโกมาดริดโดยผู้ชนะจะเข้าไปเจอกับผู้ชนะของคู่เชลซีพบกับเรอัลมาดริดซึ่งนั่นหมายความว่าหงส์แดงมีโอกาสที่จะเจอทีมจากเกาะอังกฤษด้วยกันเองในรอบชิงชนะเลิศ โดยเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยหลังถูกถามถึงเรื่องการจับสลากประกบคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนนำหงส์แดงบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกเอฟเอคัพรอบแปดทีมสุดท้าย โดยเขาบอกว่า ผมพร้อมเจอใครก็ได้แต่สิ่งเดียวที่ผมไม่อยากเจอก็คือทีมจากเกาะอังกฤษด้วยกันเองพวกเราเคยเจอกันแล้วในอดีตและที่ผ่านมาเราเคยเล่นในรอบชิงชนะเลิศกับทีมจากอังกฤษซึ่งไม่เป็นไรเลยเพราะยังไงรอบชิงชนะเลิศทุกคนก็ต้องเจอกับทีมที่ผ่านเข้ามา เราเล่นกับสโมสรอังกฤษบ่อยพอแล้วในหนึ่งฤดูกาลและมันคงจะดีถ้าหากคุณได้เล่นกับทีมอื่นๆบ้างนายใหญ่ชาวหงส์แดงกล่าว ทั้งนี้ครับลิเวอร์พูลของเรายังลุ้นสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกในเกาะอังกฤษที่จะคว้าสี่แชมป์ในฤดูกาลเดียวเพราะยังอยู่ในเส้นทางทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอฟเอคัพหลังได้แชมป์คาราบาวคัพมาแล้วหนึ่งรายการ ทูเคิลยังไม่ถอดใจเรื่องการลุ้นแชมป์แม้ต้องไล่ตามลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้ โทมัสทูเคิลนะครับกุนซือของเชลซียืนยันว่าพวกเขายังไม่ถอดใจกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แต่ก็ยอมรับว่าลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้คือคู่แข่งที่แข็งแกร่งและยากที่จะไล่แซงได้ตามการรายงานจาก เก้าสิบ มิล เดอะบลูนะครับมีแต้มตามหลังเรือใบสีฟ้า สิบเอ็ด คะแนนและตามหลังหงส์แดง สิบ คะแนนในขณะที่ลงเล่นน้อยกว่าคู่แข่งสองทีมอยู่หนึ่งนัดในขณะที่พวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการแพ้เพียงนัดเดียวจากการลงเล่น สิบสี่ เกมในทุกรายการโดยความพ่ายแพ้นั้นมันเกิดขึ้นในการดวลจุดโทษรอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต่อลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามทูเคิลยังคงยืนยันว่าเชลซีของเขายังอยู่บนเส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแม้ต้องยอมรับว่าทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์คือคู่แข่งโดยตรงกันมาตลอดในช่วงสามปีที่ผ่านมา พวกเขาดูเหมือนจะขับเคี่ยวกันมาสามปีผมรู้สึกว่าพวกเขาเป็นคู่แข่งกันมาตลอดสามปีและดูเหมือนว่าสิบสามเกมของเราจะไม่เพียงพอเราต้องตรงไปตรงมาเรายอมรับว่าเราจะไม่มั่นใจจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อนที่จะรู้ผล เราจะกระตุ้นตัวเองและกระตุ้นตัวเองไปให้ถึงขีดจำกัดซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่านี้ แต่เราไม่ควรประมาททั้งสองทีมได้เปรียบจากการที่เรากำลังมีปัญหาซึ่งต้องให้เครดิตพวกเขาและพวกเขาก็เหมาะสมกับตำแหน่งบนหัวตารางคะแนนซึ่งเราต้องมั่นใจว่าสามารถเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ทูเคิลกล่าวทิ้งท้าย ตัวเดียวจบเชื่อพี่ราฟินญาว่าที่นักเตะลิเวอร์พูลหากต้องเสียซาลาห์ สถานการณ์โมฮัมเหม็ดซาลาห์กับหงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงคาราคาซังแต่ดูเหมือนว่าแฟนบอลหงส์แดงจะ move on ประเด็นนี้ไปแล้วเพราะเชื่อมั่นในระบบของเจอร์เก้นคล็อปและขุมกำลังที่ทดแทนกันได้หลายคน ว่ากันตามตรงนี่คือถ้าจะไปก็ไปไม่ได้แคร์เท่าไหร่นักเตะใหม่หลายคนที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลและหนึ่งในนั้นมามืดมาแรงขึ้นเรื่อยๆคงหนีไม่พ้นราฟินญาปีกฟอร์มฮอตของลีดยูไนเต็ดอันที่จริงคนนี้ก็มีข่าวกับทีมลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นก่อนมานานแล้วแต่ด้วยค่าตัวที่ไม่ถูกและยังมีซาลาห์ยึดตำแหน่งอย่างถาวร ทำให้เจอร์เก้นคล็อปเองไม่จำเป็นจะต้องทุ่มซื้อเข้ามาสู่ทีมณเวลานั้น นาทีนี้ทุกอย่างพลิกผันไปใครล่ะจะเชื่อว่าลีดที่ฟอร์มสดเหลือเกินต้องมาถึงขั้นสุ่มเสี่ยงตกชั้นทำให้ค่าตัวที่สื่อประมาณกันเอาไว้อย่างมหาศาลวันนี้อาจจ่ายเพียงแค่สี่สิบล้านปอนด์เท่านั้นถ้าหากลีดตกชั้นแต่เหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ นักเตะที่ต้องการเล่นในทั่วยุโรปและที่สำคัญสิ่งเหนี่ยวรั้งจิตใจเจ้าตัวให้มาค้าแข้งที่แอลแลนด์โรดนับถือประดุจดังพ่อคนหนึ่งอย่างมาเชโล ปิเอลซาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งกุนซือแล้วมันมองได้ว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมของราฟินญาจะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆกับทีมที่ใหญ่ขึ้น เหตุผลมากมายที่เข้าเหมาะกับลิเวอร์พูลเริ่มจากตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งขวา มันเป็นพิมพ์เดียวกับซาลาเป๊ะสไตล์การเล่นสามารถเลี้ยงตัดเข้ามายิงเองกดดันปั่นป่วนคู่แข่งในแดนหน้าสถิติฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่ซัดให้ลีดไปแล้วเก้าประตูกับสามแอสซิสต์ อายุเพียงแค่ยี่สิบห้าปีอยู่ในวัยกำลังใช้งานยังมีโอกาสเก่งขึ้นได้อีกเหมือนกับอีกหลายๆคนเช่นโชต้าหรือหลุยส์ ดิอาซภายใต้รูปแบบการเล่นของเจอร์เก้นคล็อปมันสามารถเค้นศักยภาพนักเตะออกมาได้หากราฟินญามาจริงฟอร์มจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้บางทีอาจจะทำให้ทุกคนลืมซาลาห์ไปเลยก็ได้ ซึ่งอีกคุณสมบัติของราฟินญาที่โดนใจของลิเวอร์พูลก็คือความเป็นหนึ่งในขุนพลกำลังทีมชาติบราซิลที่มีความคุ้นเคยกับผู้เล่นบราซิลในถิ่นแอนฟิลด์อย่างฟาบิโย อาริซงเบเกอร์และโรเบโต ฟิร์มิโนเป็นทุนเดิม หากย้ายมาเป็นแข้งลิเวอร์พูลนักเตะแซมบ้าก็จะเป็นรายที่สี่ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบสไตล์การเล่นของนักเตะบราซิลอยู่แล้วเพื่อนฝูงกวักเรียกมันเถอะมาอยู่ด้วยกันที่ลิเวอร์พูลแล้วดีเองเจริญรุ่งเรืองดูอย่างดิอาซมาแป๊บๆก็ได้แชมป์ไปแล้ว ตามการวิเคราะห์แล้วผมมองว่าซาลาห์ไปจริง เจอร์เก้นคล็อปน่าจะเลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ภายในทีมเป็นอันดับแรก บวกกับดีอาร์ตโชต้ารอ standby ยังมีดาวรุ่งพวกฮาวิเฮเลียตจอคิวถูกดันขึ้นมาพร้อมกับฟาบิโอคาวาโยจากฟูลแลมที่เตรียมเข้ามาสมทบสู่ลิเวอร์พูล หากลิเวอร์พูลจะซื้อจริงๆ คงไม่ทุ่มกับ big name ค่าตัวบ้าคลั่งอะไรแบบนี้ เจอร์เก้นคล็อปไม่ทำแน่นอน หากราคาไม่แรงราคาจับต้องได้ เชื่อว่าราฟินญาคนนี้แหละ ที่เจอร์เก้นคล็อปจะตัดสินใจนำมาใช้งาน คนต้องถามใจแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วล่ะครับ ว่าถูกใจกันหรือเปล่าสำหรับผมเอง เชื่อใจลูกพี่เจอร์เก้นคล็อปอยู่แล้ว ถ้าเจอร์เก้นคล็อปว่ายังไง เราก็ว่าตามเจอร์เก้นคล็อปจริงๆไหมครับทุกคน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ